กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาครับเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างทั้งสองประเทศ เมื่อวานนี้ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้จัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา โดยมีพลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานฝ่ายไทยและพลเอกแก้วซามวลผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 3 เป็นประธานฝ่ายกัมพูชาพร้อมด้วยคณะกรรมการเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยและส่วนภูมิภาคประเทศกัมพูชาได้เข้าร่วมในการประชุม สำหรับการจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อกันของทั้งสองประเทศและพัฒนาความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงทั้งสองประเทศได้ร่วมมือกันพัฒนาด้านเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศมีการกำหนดข้อตกลงกฎระเบียบทางด้านการค้าให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้บริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศเกิดความมั่นคงและเกิดความเรียบร้อยตามแนวชายแดนเพื่อความเจริญก้าวหน้าของทั้งสองประเทศและก่อประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองประเทศอีกด้วยครับ